ที่ออสเตรเลียดินแดนที่มีแกะกว่าร้อยล้านตัวและทุกตัวต้องได้รับการตัดขนประจำปีครับ ถ้ามันน่าเบื่อสำหรับแกะและคนตัดล่ะจะขนาดไหน การที่ต้องตัดขนแกะวันละกว่าสองร้อยตัวทำให้งานนี้เป็นหนึ่งในงานที่หนักที่สุดในโลก ฟังจอห์นคาวเนอร์วิศวกรด้านงานอาชีพอธิบายครับ
Shearing is a
การตัดขนแกะเป็นอาชีพหนึ่งที่มีอันตรายไม่น้อยนะครับ โดยเฉลี่ยแล้วคนตัดขนแกะได้รับบาดเจ็บมากครั้งกว่าคนงานอาชีพอื่นๆในออสเตรเลียครับ มันค่อนข้างอันตรายครับ
แกะตัวหนักเนอะหนะและไม่อยู่นิ่งๆ และทุกตัวจะต้องถูกขยุ้มหลังและลากออกมาจากคอกไปยังสถานีตัดขน และวิธีการลากแกะออกจากคอกก็มีความแตกต่างกัน บ๊อบเคิร์กแพทริกเริ่มตัดขนแกะครั้งแรกเมื่ออายุสิบเอ็ดปี
ตอนที่ลากมันออกมา เราต้องจับขาหน้าของมัน มือหนึ่งจับขาหนึ่งแล้วคุณก็ลากน้ำหนักทั้งตัวของมันข้ามพื้นโรงเรือนออกมา
มีคำพังเพยว่าคนออสเตรเลียขี่หลังแกะ แต่ผมว่าพวกเขาขี่หลังคนตัดขนแกะด้วย
ดังนั้นจอและลูกทีมจึงพยายามศึกษาหาหนทางที่จะป้องกันหลังของคนตัดขนแกะโดยทำให้กรรมวิธีง่ายขึ้น พวกเขาลองวัดด้วยวิธีทางวิทยาศาสตร์เพื่อหารูปแบบของพื้นโรงเรือน เหมาะที่สุดในการลากแกะและป่วนโลกวิทยาศาสตร์ก็ลองทำเช่นเดียวกัน เราติดเครื่องวัดการเต้นของหัวใจไว้ที่ตัวของเบนเนสเพื่อวัดชีพจรในขณะที่เขาลากแกะยี่สิบตัวผ่านพื้นโรงเรือนที่ต่างกัน ครั้งแรกเป็นพื้นแบนเรียบที่ทำด้วยไม้ การปูแผ่นพื้นในโรงเรือนเป็นเรื่องสำคัญ ในยุคของบ๊อบพวกแกะถูกลากไปตามขวาง
ถ้าหากพื้นโรงเรือนปูตามขวาง ถ้าแกะเตะมันอาจจะไปเกี่ยวแผงไม้เหล่านี้และถีบคุณกลับมาทางนี้ แต่ถ้าพื้นโรงเรือนที่เราไปจับแกะปูไปตามนี้แกะก็จะไม่สามารถใช้เท้าหลังได้นะครับ
น่าทึ่งมากครับ และอัตราการเต้นของหัวใจถ้าลากแบบพื้นไม้ก็คือ หนึ่
hundred sixty-one.
งร้อยหกสิบเอ็ด ครับ ไม่เลวต่อไปพื้นที่เป็นตาตาราง
การลากแกะไปบนพื้นที่เป็นตาตารางจะต้องออกแรงมากกว่าหลายเท่านะครับ ทั้งนี้เพราะว่าขนแกะจะเกี่ยวติดกับตาตารางตลอดทาง
มันมีแรงต้านมากในขณะที่คุณลากแกะขนของมันจะเกี่ยวกับตาตาราง ผมจะคิดว่ามันไม่ใช่ทางเลือกที่ดีสำหรับใช้ทำพื้นที่ต้องลากแกะผ่าน อัตราการเต้นหนึ่งร้อยหกสิบหก เร็วไปหน่อย ท้ายที่สุดนี่อาจจะเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดตั้งแต่มีแกะอุบัติขึ้นในโลก นั่นคือประโยชน์ของการลื่นไหลบนพื้นไม้ที่ลาดเอียงครับ ด้วยโมเมนตัมของแกะที่คุณลากมาจนถึงพื้นที่ลาดเอียงช่วยให้งานง่ายขึ้นมากเลยทีเดียวละครับ นี่ไม่ใช่เหตุผลเดียวที่คนตัดขนแกะชอบทางลาดเอียง ดูเหมือนว่าไม่มีอะไรที่พวกเขาจะชอบเท่าบั้นท้ายของแกะ
การป้องกันตัวตามธรรมชาติของแกะก็คือการเดินขึ้นที่ชัน ถ้าหากว่าโรงเรือนมีทางลาดเอียง แล้วก็เอ่ออยู่ห่างจากประตูคอก แกะก็จะมองไปทางอื่น
ดังนั้นการเข้าทางด้านหลังของแกะทำให้จับมันได้ง่ายขึ้น ดูซิว่าอัตราการเต้นของหัวใจสำหรับพื้นลาดเอียงก็คือ หนึ่งร้อยห้าสิบแปด พื้นแบบลาดเอียงชนะ ความหวังใหม่ของคนตัดขนแกะและเป็นการค้นพบที่ยิ่งใหญ่ของออสเตรเลีย มันพิสูจน์ว่าแรงโน้มถ่วงยังใช้ได้ แม้ในทวีปที่อยู่ต่ำและท้ายสุดสำหรับคนที่อยากทำการทดลองนี้ที่บ้าน ขอให้ฟังคำแนะนำจากบ๊อบครับ
ถ้าว่าคุณเลี้ยงแกะอย่างถูกต้อง และทนุถนอมมันเหมือนที่ผมกำลังทำอยู่นี้ก็โอเคนะแต่ถ้าคุณมือหนักกับมันมันก็เหมือนผู้หญิงมันจะไม่มีวันให้อภัยคุณ